ปุริปุริพริสเนอร์
นี่อาจเป็นโอกาสจะได้สนิทกับเจนอสจังก็ได้
เจนอส
มาครบทุกคนเลยเหรอ ต้องร้ายแรงมากแน่
กระบองเหล็กไม่ว่าจะปีศาจหรือมังกร ฉันก็ลุยหมดละ แทงท็อปมาสเตอร์
ไซตามะเหมือนเคยได้ยินชื่อมาก่อน
แฟลชประกายแสง สุนัขเฝ้ายาม
ใครตดกันนะ
ซูเปอร์อัลลอยดาร์กชาย
ทุกคนกำลังมองกล้ามของฉันอยู่ มองอยู่
พิกก็อต อัศวินขับเคลื่อน ซอมบี้แมน
ผู้นี้ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ เจ้าหมูนั่นจะกินไปถึงไหนกันเนี่ย
คิง เมทัลไนท์ไม่มา จักรพรรดิเด็ก
เอ๊ะ อันดับหนึ่งไม่มาอีกแล้ว ทั้งที่อยากจะเจอ
อะตอมิกซามูไร
เจ้าบ้าซิลเวอร์แฟงจะรับไอ้พวกเด็กนั้นเป็นศิษย์หรือไง
ซิลเวอร์แฟรงค์
แล้ววันนี้มีเรื่องอะไรกันล่ะ
ทัตสึมากิ
จะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะ ฉันต้องทิ้งทุกอย่างที่ทำมารอ2 ชั่วโมงเลยนะ
บลาสไม่มา ไซตามะ ขอชาหน่อยสิ
ฮะ